สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับวิวแล้วนะคะ กับรายการบ้านละครซีรีส์ วันนี้วิวจะพาทุกคนมาดำดิ่งสู่โลกของละครพีเรียดสุดเข้มข้น แม่ปลาบู่ค่ะซิส แต่ไม่ใช่แค่แม่ปลาบู่ธรรมดานะคะ นี่คือ 3 ตอนสุดท้ายที่แซบไฟลุก ใครที่รอคอยละครแนวนี้อยู่ เตรียมตัวโดนสปอยอย่างเจาะลึกได้เลยค่ะ บอกเลยว่าจากบทที่วิวได้แอบกระซิบเนี่ยนะคุณผู้ชม ขอบอกเลยว่ามันเข้มข้นถึงพริกถึงขิงสุดๆจริงๆค่ะ มาค่ะ เริ่มเลย เปิดฉากมาแบบหิวๆเลยค่ะทุกคน พรหมทัตของเรานี่ท้องร้องจอกๆเลยนะคุณขา แทนที่จะเป็นอ้ายที่มาพร้อมสำรับอาหาร ดันเป็นเอื้อยเสียได้ค่ะท่านผู้ชม พอเอื้อยยื่นสำรับให้พรหมทัตแกก็มองไปที่เอื้อยแล้วจู่ๆภาพความทรงจำเก่าๆก็ผุดขึ้นมาค่ะคุณ เป็นช่วงที่พรหมทัตบาดเจ็บในกระท่อมชาป่า แล้วมียายแก่ๆเอาข้าวต้มมาให้กิน โอ้ยอยากแค่คิดเขาซึ้งแล้วว่า แต่แล้วจู่ๆนะคะ พรหมทัตแกก็ปวดหัวขึ้นมาค่ะ พร้อมมนต์ดำ เอ้ยเห็นพรหมทัตเจ็บก็เป็นห่วงเป็นใยนะคะ โดยไม่รู้เลยว่าธนาเทพกำลังแอบมองอยู่ไม่ห่าง พอมนต์ดำคลาย เอ้ยแกก็ยื่นสำรับให้พรหมทัตอีกครั้ง พร้อมประโยคจี้ใจดำคนฟังอย่างเรามักค่ะว่า เสวยได้ไหมเพคะ หวังว่าคงไม่ได้รังเกียจกันถึงขนาดยอมอดข้าวตาย แหมแหมพรหมทัตก็ยังไม่ไว้ใจอีก ยังทำตามคำสั่งอ้ายที่ไม่ให้กินอะไรจากเอื้อย จนเอื้อยต้องย้ำคำพูดพร้อมน้ำเสียงชวนคิดว่า หม่อมฉันไม่ได้ใส่อะไรผิดแปลกลงไปหรอกนะเพคะ แล้วอีกอย่างหม่อมฉันก็ไม่ใช่คนบ้าคลั่งเหมือนอ้าย เสวยเถอะเพคะ หม่อมฉันไม่บอกอ้ายหรอกนะ เท่านั้นเลยค่ะ พรหมทัตก็รับสำรับมากิน ง่ายเนอะพะคุณ มาถึงฝั่งคนร้ายคนสวยของเราบ้างค่ะ อ้ายค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นางจมอยู่กับความแค้นหนักมากค่ะ จิตใจนางต้องการเอาชนะเอื้อยให้ได้ ธนาเทพที่เห็นอ้ายอยู่ในสภาพนี้ก็แหม เยาะเย้ยนางใหญ่เลยค่ะว่า สภาพเละกว่าที่ข้าคิดเอาไว้นะเนี่ย ไงล่ะ รู้หรือยังว่าการคิดที่จะเป็นใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ให้ผู้ชายหลงรัก แต่มันต้องมีสมองด้วย ถ้าเจ้าให้ข้าอยู่ฝั่งเจ้าแต่แรกเนี่ย ป่านนี้เจ้าก็คงไม่ต้องมานั่งร้องไห้ฟูมฟายแบบนี้หรอก เย่อหยิ่งดินนัก แหม ธนาเทพก็จัดเต็มเชียวนะคะ แต่ความแค้นและความไม่อยากแพ้ต่อเอ้ยนี่มันทำให้คนเราตาบอดจริงๆค่ะคุณผู้ชม อ้ายก็ยอมลดทิฐิลงแบบไม่สำนึกผิดเลยนะคะ พูดกับธนาเทพแบบหน้าไม่อายเลยค่ะว่า ธนาเทพ เราขอโทษได้ไหมล่ะ ที่เราพูดกับเจ้าไปแบบนั้นนะเราคิดไม่ดีเองนะ ตอนเนี้ยเรารู้แล้วนะว่าเจ้ามีประโยชน์กับเราที่สุดแล้ว ธนาเทพ หันมารัก หันมาช่วยเราสองคนแม่ลูกนะ นะ แล้วที่พีคสุดๆ คือ เอามือธนาเทพมาทาบที่ท้องของเธอ พร้อมบอกว่า เนี่ย ลูกของเราไง อยากจับใช่ไหม จับสิ ลูกเริ่มดิ้นแล้วนะ โอ๊ย อยากแค่คิดก็อยากรู้ว่าสถานการณ์มันบีบคั้นขนาดไหนถึงได้ยอมอ่อนข้อขนาดนี้ และนั่นแหละค่ะคุณขาทำให้ธนาเทพใจอ่อนยอมช่วยอ้ายในการครอบครองพรานสี แล้วหลังจากนั้นนะคะ ธนาเทพก็ตกเป็นทาสของอ้ายทำตามทุกอย่างที่อ้ายสั่งค่ะ รวมถึงไปเอาเปลือกไม้ของเอื้อยมาให้อ้ายด้วย แหม จากที่เคยหยิ่งผยอง ตอนนี้ต้องมาทำอะไรแบบนี้ให้คนที่เราเคยดูถูกเนี่ยนะ บทจะพลิกก็พลิกแบบหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยค่ะคุณ และที่พีคสุดๆ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ เรื่องของการคืนชีพค่ะ อีกด้านหนึ่งของกระท่อมหลังป่า แม่ขนิษฐีกำลังทำพิธีอยู่ดีๆ วิญญาณพระอาจารย์ก็ปรากฏขึ้นมาค่ะ แล้วก็บอกแม่ขนิษฐีว่า ตอนนี้กำลังมีเลือดผู้สูงศักดิ์อยู่ที่ชุมชนแห่งนี้ โอกาสที่ข้าจะได้คืนชีพมันกลับมาแล้ว คุณผู้ชมคะ ผู้สูงศักดิ์คนนั้นก็คือ พระธิดามัลลิกานั่นเอง แม่ขนิษฐีก็ไม่รอช้าเลยค่ะ รีบไปลักพาตัวพระธิดามัลลิกาออกจากกระท่อม มาให้วิญญาณพระอาจารย์ทันที ตอนนี้ในชานป่าเนี่ย พระธิดามัลลิกากำลังวิ่งหนีแม่ขนิษฐีที่จะฆ่าเพื่อเอาเลือดไปทำพิธีคืนชีพของพระอาจารย์ คิดดูสิคะ ดราม่ากำลังเข้มข้นเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน แค่สปอยบางส่วน วิวก็สัมผัสได้ถึงความเข้มข้น ดราม่าจัดเต็มของละครเรื่อง แม่ปลาบู่โค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมล่ะคะ บอกเลยว่างานนี้มีลุ้นจนตัวโก่งแน่นอนค่ะ เตรียมหมอนให้พร้อมนะคะ สาวๆ เตรียมกัดหมอนไว้ได้เลย แล้วไปติดตามความสนุกกันนะคะ กับแม่ปลาบู่ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ 8 โมงเช้าทางช่อง 7 ดูย้อนหลังที่ YouTube แซมเซียน Official สุดท้ายแล้วนะคะ วิวอยากชวนคุณผู้ชมมาคิดตามค่ะว่า การแย่งชิงอำนาจ การแก้แค้นที่จมดิ่ง และการคืนชีพอันน่าขนลุกครั้งนี้เนี่ย ใครจะเป็นผู้รอด และใครต้องจ่ายแพงที่สุดคะสำหรับวันนี้วิวต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในรายการบ้านละครซีรีส์สปอยแหลกตอนต่อไป สวัสดีค่ะ